คนแห่ไปรอกินชาบูจนคิวล้น อึ้ง นานสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คิว ไม่หวั่นโควิด นับตั้งแต่มีการผ่อนคลายสถานการณ์ต่างๆมาเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ร้านอาหารต่างๆ ตามห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารทั่วไป สามารถเปิดบริการให้ประชาชนเข้าไปนั่งรับประทานอาหารในร้านได้ รวมไปถึงร้านชาบูหมูกระทะ ที่หลายๆคนอัดอั้นตันใจไม่ได้ทานมานานนะคะ ตั้งแต่มีการล็อกดาวน์ขึ้นมา ดังนั้นเมื่อมีมาตรการผ่อนคลายเกิดขึ้น ร้านชาบูหมูกระทะและบุฟเฟ่ต์ต่างๆ จึงเป็นร้านค้าที่มีคนต้องการเข้ามากที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ที่เป็นท่านที่สนใจกินอาหารประเภทชาบู จึงเดินทางมาที่ห้างสรรพสินค้า เมื่อมาถึงห้างกลับพบว่าในแต่ละร้าน มีคนต่อคิวโหดเหลือเกิน คนยืนกันแน่นหน้าร้านมากกว่าในร้านอีก ทั้งนี้เจ้าของ Facebook มีการถามร้านชาบูร้านหนึ่ง พบว่ามีคนรอคิวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คิว เห็นแบบนี้กว่าจะได้กินคงรอกันเหงือกแห้งแน่นอน ด้านคนที่เห็นภาพดังกล่าวต่างร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าคนแน่นจริงๆ บางคนตั้งคำถามว่าคนที่ไปเนี่ยไม่กลัวว่าจะเป็นคลัสเตอร์รอบใหม่หรือ คนแน่นขนาดนี้เสี่ยงมากๆ อีกทั้งในร้านเป็นห้องแอร์ อากาศไม่ถ่ายเท เวลากินก็ต้องถอดหน้ากากอนามัยด้วย เสี่ยงได้รับเชื้อแบบเต็มๆ อีกทั้งตอนนี้ยอดผู้ป่วยยังเยอะอยู่ ถ้าหากติดเชื้อขึ้นมาจริง จะหาโรงพยาบาลได้ยากหรือเปล่า ขณะที่บางคนก็ให้ความเห็นว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยไปกินเสาร์อาทิตย์เลย ถ้าอยากกินร้านไหนจริงๆ ก็คือลางานไปกินวันธรรมดา ไปตั้งแต่ห้างเปิดได้คิวแรกๆ สมหวังตลอด ไม่พลาดแล้วก็ไม่ต้องรอนานด้วย อีกมุมหนึ่งนะคะ ก็มีคนแสดงความยินดีกับทางร้าน ที่มีลูกค้าเข้ามาเยอะ ธุรกิจจะได้เดินต่อไปได้ แต่ก็ขอให้ทางร้านดูแลพนักงานด้วย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าบางร้านคิวเต็มไปจนถึงวันพุธแล้ว
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ